สวัสดีครับผมหลุยส์ธนวินครับ
อ่า part สองพี่หลุยกี่เรื่องคะ
ตอนนี้มีเรื่องหนึ่งครับผม เรื่องสายรหัสเทวดาครับผม เป็น เขาเรียกว่าเป็นเรื่องโปรเจกต์ใหญ่เหมือนกันนะของ จี เอ็ม ที วี ที่มัดสามเรื่องมารวมกันในเรื่องนี้นะครับผมก็เป็นเกี่ยวกับสายรหัสเนาะที่มันเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่มันจะเป็นเล่าต่อรุ่น แล้วก็ส่งสายรหัสมารุ่นต่อไปรุ่นต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นสามเรื่อง ซึ่งผมรับบทเป็นก้องคืออยู่ใน part ของพี่ชิมอน พี่เพิร์ธพี่ชิมอน
วิศวะใช่ไหม
ใช่ครับเป็นวิศวะครับ
เราเคยร่วมงานกับสองคนนี้ไหม
พี่ชิมอนล่าสุดก็คือขึ้นณนนท์ Born to Be คอนเสิร์ตด้วยกัน
อ่า
ใช่ครับผมแต่กับพี่เพิร์ธนี่ยังไม่เคยร่วมเลย ใช่ครับผมก็เป็นซีรีส์ที่ได้มาเล่นกันเรื่องแรกกับกับพี่เพิร์ธพี่ชิมอน
เออแต่กับชิมอนคือสนิทกันอยู่แล้วไหม
ก็ในระดับหนึ่งครับเพราะว่าขึ้นคอนเสิร์ตณนนท์บอลใช่สนุกมากคอนเสิร์ต
เป็นแบบไฮดรอลิกที่แบบว่า
<laughs> เป็นไวรัลมากๆหมุนไฮดรอลิกด้วยเท้า ก็ต้องเข้าใจเวทีมันไม่มีให้แต่เราอยากได้ไงเราบอกผมขอเถอะอันนี้ต้องมีให้ผม
อ่ะสำหรับเรื่อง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  part สองนะคะเป็นเอ่อ character เป็นอะไรยังไงคะ
ตัวก้องก็คือเป็นบทเป็นเพื่อนสนิทของพี่ชิมอนนะครับผมซึ่งมันเป็นจังหวะที่พี่ชิมอนเนี่ยเขาไปอยู่ roommate กับพี่เพิร์ธซึ่งเขาเนี่ยก็รู้สึกว่าทำตัวไม่ถูกในความสัมพันธ์ที่เขาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย ต้องมาปรึกษาเราว่าเอ้ยการที่เขาทำแบบเนี้ยมันหมายความว่ายังไงเขา เขาเป็นห่วงเราเหรอหรือเขารู้สึกยังไงกับเรากันแน่เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยแปลกๆเหมือนกันนะการที่มาทำแบบเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าเป็นตัวที่เขาเรียกว่าให้คำปรึกษาแล้วก็ดำเนินเรื่องความสัมพันธ์ไปต่อกับสองคนนี้
จริงๆเราสนิทกับชิมอนอยู่แล้วก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร
ไม่ได้มีปัญหาครับผม
ต้องเป็นแบบผู้ชมผู้ชายเยอะมากเลย
โอ้โหเยอะมากเป็นนักแสดงหมู่มวลที่เยอะมากๆเรื่องนี้เยอะจริงๆ
ต้องแบบ ต้องมีความสนุกสนาน
แน่นอนแน่นอนครับผม
ใครจะตัวตึงสุดคะดูทรงแล้ว
โหพูดตอบยากผมว่าตอบยาก
เรา เราไหม
แต่ละคนจี๊ดทุกคนที่อยู่ในเรื่องนี้ผมบอกเลยว่าจี๊ดทุกคน
เออจะได้ดูได้ชมกันเมื่อไหร่ยังไงคะ
อันนี้ยังไม่ทราบเลยนะอันนี้ผมยังไม่ทราบเลยว่าได้ชมเมื่อไหร่แต่คิดว่าเพราะว่าเร็วๆนี้ก็จะมีการ fitting แล้วก็เวิร์กช็อปกันแล้วคิดว่าน่าจะเปิดกล้องเร็วๆนี้อาจจะ on เมื่อไหร่เดี๋ยวรอติดตามอีกทีแล้วกันครับว่า on เมื่อไหร่
งั้นถามถึงแค่ที่แกงได้ไหมอ่าเป็นยังไงคะของเรากับ
ได้เลยครับ
เรื่องนี้
แค่ที่แกงตอนนี้ก็ on ไปได้สาม อี พี กระแสตอบรับดีมากๆครับผมทั้งจริงๆก็ต้องฝากน้องด้วยนะครับน้องซีน้องคีน้องอาชีน้องอ่านนะครับผมสำหรับซีรีส์เรื่องแรกของน้องซีน้องคีเนาะก็เป็นซีรีส์เอ่อเขาเรียกว่าบอยแบนด์เนาะซีรีส์ค่ายเรายังไม่เคยทำแบบนี้ก็รู้สึกว่า happy มากๆสำหรับเพลงน้องๆที่ปล่อยออกมาแล้วนะครับผมก็จะมีเพลงน้องคีนที่ปล่อยมาแล้วเพลงน้องอาชีแล้วก็จริงๆทุกคนน่าจะได้ยินเพลงผมไปแล้วแหละ
เออ
แวบๆแวบๆถ้าทุกคนเอ๊ะเห็นอยู่
เออ
เอาจริงมันหลุดชื่อผมมาแล้วแหละว่าผมเป็นคนร้องนะครับผมในซีรีส์แต่ก็ยังไม่ได้ปล่อยออกมาเป็น official นะครับผมก็ยังไงก็เร็วๆนี้คิดว่าน่าจะได้ติดตามน่าจะมีปล่อย เอ็ม วี ออกมาทางค่ายครับ
งั้นถามได้ไหมถ้ายังไม่ปล่อยออกมาเป็น official แต่ถามได้ไหมล้วงถามได้ไหม
ได้เลยครับ
กับการทำงานเพลงนี้
อะไรนะฮะ
กับการทำงานเพลงนี้
ก็เพลงนี้เป็นเพลงที่อ่า เขาเรียกว่าผมมีส่วนร่วมในการทำเพลงนี้ด้วยใช่ครับผมเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเป็นเพลงที่ ที่เขาเรียกว่าเป็นเพลงที่จะใช้ที่น้องๆเนี่ยในเรื่องเนี่ยน้องๆจะใช้เพลงนี้เข้ามาออดิชั่นซึ่งเพลงนี้มันก็เลยต้องมีความเป็นเต้นๆได้แล้วก็มีความสนุกมีความมีความเป็นบอยแบนด์นิดนึงใช่ด้วยด้วยตัวเพลงนี้เอง ผู้กำกับก็เลยถามว่าเอ้ยหลุยอยากทำเพลงสไตล์ไหนอะไรอย่างเงี้ยในการออกเพลงผมก็ถามว่าแล้วในตัวเนื้อเรื่องอะพี่มันมันต้องเป็นมันต้องเป็นเพลงสไตล์ไหนถึงจะเหมาะกับซีรีส์เขาบอกว่าเอาที่หลุยอยากออกเลยว่าหลุยอยากเป็นอะไร <laughs> ก็เป็นเพลงที่ยังไม่เคยได้ทำสไตล์นี้กับกับทางค่าย จี เอ็ม ที วี เลยปกติก็จะเป็นแบบน่ารักเพลงช้าเพราะๆอะไรเงี้ยเป็นเพลงอันนี้จะเป็นความ mood เท่แล้วก็มีความเป็นบอยแบนด์แล้วก็มีความเต้นแน่นอนเดี๋ยวต้องรอดู เอ็ม วี บอกเลยว่า เอ็ม วี เท่มาก ต้องห้ามพลาดครับผมรอติดตาม
เออ เราทำการบ้านกับเพลงนี้นานมากน้อยยังไงคะ
เอ่อจริงๆคอนเซปต์เพลงด้วยด้วยตัวคอนเซปต์เพลงว่าเออเราจะเล่าคอนเซปต์เพลงนี้ไปทางไหนดีด้วยความเพลงที่มันเป็นเพลงบอยแบนด์แล้วต้องมีความเป็นเขาเรียกว่าเท่ๆหน่อยมันต้องมีความแบบ พี่หลุยแพรวๆนิดนึงอ่าเราเราก็เลยแบบเออมีความหาคอนเซปต์เพลงนี้ในการที่จะเล่าแล้วก็มีตัวเมโลดี้ในการที่เราจะเล่าแล้วก็ตัวดนตรีด้วยครับผมที่รู้สึกว่าเข้ากับในยุคนี้แล้วก็เหมาะสำหรับที่น้องๆจะสามารถเต้นเข้ามาออดิชั่นได้ก็รู้สึกว่า ก็ทำการบ้านทั้งเรื่องคอนเซปต์เพลงเรื่องการร้องเพลงด้วยเพราะว่าเพลงสไตล์นี้ผมก็รู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้ร้องสไตล์นี้เท่าไหร่ก็ได้มีการทำการบ้านเยอะเหมือนกันในการร้องเพลงนี้แล้วก็ได้มีการฝึกเต้นด้วยแล้วก็เพลงนี้ผมก็คิดท่าเต้นเองด้วยใช่ทำเองเยอะมากๆเพลงนี้ก็ฝากติดตามด้วยครับผม
เออจะได้ชมได้ฟังกันเมื่อไหร่คะ spoil หน่อย
ผมว่าไม่น่าเกิน สองสาม อี พี นี้ได้ฟังแน่นอน ได้ครับ
เออติดตามเนาะอ่ะพูดถึงอ่าเรื่องเอ่อเขาเรียกนะสจ๊วตที่เรา ขับเครื่องบิน
ครับผม
ล่าสุดเนาะเห็นวอคุยกับใครอะไรยังไงนะเออเล่าซิ
<laughs> ก็เป็นคลิปที่คุยกับ เอ ดี ซี นะครับหอบังคับหอบังคับการบินก็ตอนนั้นน่าจะบินไปเพชรบูรณ์มั้งอันนั้นเป็นจริงเป็นคลิปเก่านะที่หลุยเรียนเรียนแล้วจริงๆใช่แล้วอัดไว้เยอะมากแต่ก็เดี๋ยวจะตัดต่อทยอยทยอยมาให้ลงเรื่อยๆนะครับผมก็จริงๆเรียน part การเรียนบินหลุยจบเรียบร้อยแล้วคือเรียนเก็บชั่วโมงบินครบหมดแล้วตอนนี้อยู่ในส่วนของการสอบ license เคลียร์ license อะไรซึ่งก็สอบเคลียร์ไปเยอะแล้วนะครับผมก็น่าจะจบภายในปีนี้แล้วก็คิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะอาจจะรับปริญญาปีหน้า ครับผม
แสดงความยินดีล่วงหน้าเลย
ได้ครับผมขอบคุณมากครับ
เออแล้วเราจะมี plan พาเพื่อนๆใน จี เอ็ม ที วี ไปไหม
ก็ไม่แน่นะไม่แน่เห็นมีเพื่อนๆก็ถามว่าเฮ้ยขึ้นเมื่อไหร่ก็อยากไปขึ้นด้วยนะก็จะมีพี่โอมพี่โอมภวัตวันนั้นที่พี่โอมไปบินแล้วก็พี่โอมเขาก็โทรมาหาผมเลยหลุยเนี่ยพี่กำลังจะมา observe flight บินผมก็บอกเหรอพี่ เออถ้าเองมีบินเมื่อไหร่บอกพี่พี่จะไปด้วยเออพี่โอมก็โทรมาหาผมเลยใช่ครับผมน่ารักมาก
นอกจากโยมแล้วถ้าเกิดคนที่เราอยากชวนไปขึ้นเครื่องของเราเออเป็นใครดีคะในค่าย
ในค่ายเหรอ โอ้โหเยอะเลยอะ <laughs> ผมอยากผมกล้าชวนหลายคนนะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะอยากมาขึ้นหรือเปล่า
เอาใครดีพร้อมเหตุผลสักหน่อยหนึ่ง
เอ่อใครใช่ไหม
อ่ะใครดีคนนี้ไหมคนนี้ไหม
ก็รู้สึกว่า ก็ได้นะพี่พี่พี่ชิมอนก็ได้นะ ได้หลายคนเลยได้หลายคนเลยความจริงนีโอก็ได้นะนีโอเพราะสนิทกัน แล้วก็เคยเล่นกับดังดังก็บอกดังก็อยากมาขึ้น เออ หลายคนน่ะ โอ้โหเลือกไม่ได้ คิวยาวคิวยาว อยากแต่ว่าก็แบบอยากชวนมากันเยอะๆใช่ครับผมอยากชวนมากันเยอะๆได้เลยครับผมได้เลยไว้มีโอกาสไว้มีโอกาสนะฮะ
อยากไปขึ้นด้วยเลยอ่ะ อันโอเคงั้นฝากทั้งซีรีส์แล้วก็งานเพลงของเราหน่อย
ได้ครับผม ก็ขอฝากติดตามซีรีส์เรื่องแค่ที่แกงด้วยนะครับผมแล้วก็ขอฝากเพลงเร็วๆนี้คิดว่าจะได้ฟังกันเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ เป็นเพลงที่สไตล์ที่ทุกคนยังไม่เคยฟังแน่นอน แล้วก็เดี๋ยวมีเพลงอื่นๆ แล้วก็มีโปรเจกต์ลับอะไรต่างๆ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวติดตามกันเรื่อยๆนะครับผมก็ฝากติดตาม จี เอ็ม ที วี Part สองด้วยนะครับผมสำหรับซีรีส์เรื่องสายรหัสเทวดานะครับผม ใช่ครับ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผม บ๊ายบาย